สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำแกงส้มนะคะ อันดับแรกเรามาต้มปลาก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะใช้เนื้อปลา ลงใน น้ำแกงส้มนะคะ เพื่อความเข้มข้นของแกงส้ม อ่าทุกคนต้มแป๊บเดียวนะคะนะเนื้อปลาก็สุกแล้ว เดี๋ยวเราก็ตักพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะเป็นมะละกอนะคะทุกคนมะละกอก็คือเก็บมาจากสวนนะคะ ปอกเปลือกก่อนนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเรามาหั่นบางๆนะคะ เพื่อเวลาเราไปแกงส้มนะคะ เดี๋ยวจะได้สุกเร็ว
เดี๋ยวเราจะใส่ผักกาดดอกด้วยนะคะ อันนี้จะชอบมากเลยค่ะ ใส่แกงส้มนี่จะเข้ากันสุดๆเลย
ยินดีนะครับถ้าเกิดว่าน้องไอซ์จะมาที่โหนกระแสแล้ว
เอาพร้อม
อยากอยากให้มาครับแล้วก็อยากให้มามาเรื่องของสแกมเมอร์ที่อยากทำครับ
โอ้ดีเลยค่ะพี่เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเห็นพี่จับเป็นเคสเคสเนาะก็ยังไม่เคยเห็นเอ่อรายการโหนกระแสเนี่ยที่จะมาพูดถึงรายการเอ่อเรื่องที่มันเป็นเรื่องเชิงโครงสร้างหรือเรื่องที่มัน
ยินดี
ใหญ่มากกว่านั้นนะคะ
ยินดีครับยินดี
ดิฉันก็เอ่อมีเวลาว่างนะคะถ้าคุณหนุ่มเนี่ยจะชวนดิฉันมานะคะเอ่อวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล
ได้
ในในรายการเนี่ย
ยิน
ก็ก็ยินดีเป็นอย่างมากนะคะ
ครับผมครับผมได้ครับขอบคุณนะครับก็เมื่อกี้ก็เลยอยากจะบอกว่ายินดีเข้ามา
เขาจะมาบอกว่าเขา อ่านี่ก็คงจะหมายถึงในประเด็นที่ในเวลาต่อมาคุณกรรชัยก็ได้ชี้แจงในรายการโหนกระแส อ่ะท่านผู้ชม
ค่ะก็คือขอโทษยอมรับว่าไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีต่อทั้งคุณอังคณาแล้วก็คุณสุนัยอะค่ะขอน้อมรับความผิด
ไม่ให้แล้ว ไปกินข้าวตัวเอง โอ้ ไม่ให้แล้ว แม่ทำกับข้าวอยู่แม่ทำกับข้าวอยู่นี่แม่แกงส้ม ไปกินข้าวเลยไปไปกินข้าวเลยไม่ให้แล้วลูกไม่ให้แล้ว
ใช้เรามาเกลือแกงเนื้อปลานิลนะคะทุกคนแล้วก็โขลกรวมกับพริกแกงนะคะพริกแกงนี้เราจะซื้อมานะคะพริกแกงสำเร็จรูป
หมดแล้ว
โขลกรวมกันจริงๆก็สำหรับตุ๊กไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็เอาลงไปในน้ำแกงส้มนะคะ สูตรนี้แล้วแต่บุคคลนะคะทุกคนว่าไม่มีสูตรตายตัวนะคะเราสามารถดัดแปลงได้
พอละแค่นี้
เดี๋ยวเรามาแกะกุ้งนะคะทุกคน เดี๋ยวมาทำความสะอาดกุ้งเพื่อเตรียมใส่กับแกงส้มนะคะ อร่อยชอบมากๆเลยค่ะทุกคน
ใส่เนื้อปลาแบบจุกๆจะได้ตักกินน้ำมัน
อ่า น้ำเดือดแล้วนะคะคุณใส่พริกแกงส้มไปได้เลยค่ะ คนๆให้ละลายนะคะ ละลายง่ายนะคะ เพราะว่าพริกแกงแล้วก็เนื้อปลาค่อนข้างละเอียดหน่อย
นะคะ
ใส่เกลือนะคะ น้ำปลาค่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆใส่แล้วก็ชิมไปด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ จะเป็นน้ำมะขามเปียกที่เป็นขวดนะคะทุกคน เดี๋ยวเราใส่แล้วก็ค่อยเติมไปเรื่อยๆนะคะ เติมเข้าไปอีก อันนี้จะเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ
หวานปลานะคะ
อันนี้เราก็จะเติมผักลงไปได้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าน้ำเดือดแล้ว ว้าว สีสันนะคะ น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ เติมน้ำปลาเข้าไปอีก เดี๋ยวสักพักหนึ่งรอผักสุกนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเติมกุ้งนะคะ อาเติมกุ้งลงไปได้เลยค่ะกุ้งเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ คราวนี้เราไม่ต้องต้มนานนะคะเพราะว่าผักสุกแล้วเนื้อกุ้งก็จะเด้งๆไม่ต้องสุกมาก ว้าวเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนตักเสิร์ฟได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาทานข้าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบค่ะสวัสดีค่ะ
สุกแล้วนะคะตักเสิร์ฟได้เลย อืม ไปเลย